ปลูกพืชก่อนแล้วกันนะครับ เราจะใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ตี ตี โอเคสวย หันหน้าเข้าหากำแพงนะเพื่อนๆหมาป่ามันจะเกิดด้านหลังเรานะครับ มันเข้าไม่ได้นะ มันติดนะเพื่อนๆ แค่รออย่างเดียวทุกคน ให้ถึง 99 วันนะครับ คือถ้ามีฟ้าผ่าเราต้องเดินรอบๆกรงแบบนี้นะครับ พยายามอย่าอยู่นิ่งนะครับ แค่นี้ก็ โอ้ ฟ้าผ่าทุกคน ไฟดับเราจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป กรงนี้คือมันไม่มีหลังคาด้วยประเด็นดูดิ มันออกแบบมาไม่ให้เราอยู่ข้างในแน่ๆ อันนี้เยอะเกิน 4-5 ตัว พยายามจะกินเราโอเค พืชโตแล้ว คือกวางมันมามุมเดิมตลอดเว้ยทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อุ้ย มันหลุดเข้ามา คือถ้ามีตัวเล็กเราต้องยิงเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะครับ วันที่ 64 แล้วทุกคน ใกล้แล้วนะ โอเคทุกคน เช้าแล้วเพื่อนๆ เนี่ย ยูเรกานะครับ ในที่สุดเราก็สามารถออกจากกรงมาได้ทุกคน